สวัสดีครับ พบกับผมอาร์ตสี่ดั้งกับอีเวนต์พิเศษการแข่งขัน Smartheart and Meo Champion Cup ครั้งที่ 1 ปี 2020 นะครับ ในรอบที่แล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่นดเองเนี่ยสามารถคว่ำแก๊ปลงไปได้แล้วเนี่ยผมนะก็เลยเรียกว่าตัดความฝันของแก๊ปที่จะชนะรวดต่อกันต่อเนี่ยครับผมหลังจากที่ชนะติดกันมา 4 กระดานเนี่ยครับผม ก็ ทีมฝั่ง Smartheart เองจากการที่แก๊ปแพ้ไปนะฮะก็เท่ากับแพ้ไปแค่ 2 คนเองนะ ก็เลยส่งคนใหม่มาเพื่อมาต่อกรกับนดนะครับผมซึ่งคนคนนี้เองก็คือโอลานนะครับผมหรือว่าเราจะชื่อเล่นว่าชื่อแม็กนะครับผม แม็กเนี่ยในวงการหมากล้อมตอนนี้มีอยู่2แม็กนะครับผมแม็กหนึ่งคือแม็ก5ดั้งก็คือโอลานคนนี้เองอีกแม็กหนึ่งก็คือแม็ก6ดั้ง หัวหน้าทีม Smartheart นะครับผมเรียกว่า2แม็กอยู่ด้วยกัน ก็เรียกว่าเป็นแม็กใหญ่กับแม็กจะบอกใหญ่กับเล็กก็ไม่ได้เพราะว่าแม็ก6ดั้งก็ตัวสูงเหลือเกินตัวใหญ่เหลือเกินแม็กโอลานก็ตัวใหญ่เหมือนกันตัวสูงเหมือนกันก็เลยเรียกว่าไงดีแม็ก5ดั้งกับแม็ก6ดั้งแล้วกันนะครับวันนี้ก็เป็นแม็ก5ดั้งมาก่อน นะก็แม็ก5ดั้งก็เลยมาเล่นกับนดนะผมนะซึ่งนดเองเนี่ยนะผม ก็ คือสำหรับคู่นี้ ผมว่า สูสี ดูกันแล้วสูสีเป็น5ดั้งที่แข็งแกร่งทั้งคู่โอลานเนี่ยสไตล์เขาชอบอ่านหมากแล้วก็ชอบสู้ค่อนข้างสู้เก่งนะครับผม ซึ่ง นดเองก็อ่านหมากสู้เก่งเหมือนกันนะฮะสองคนนี้ก็พอกันนะเพราะงั้นก็มาดูกันว่าเกมนี้เองเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม แม็กเองเนี่ยผมถือหมากสี ดำนะผมส่วนนดเนี่ยถือหมากสีขาวนะครับผมกระดานนี้พอหลังจากที่ดูกราฟแล้วเนี่ยนะโอ้โหตอนสู้กันปั๊บ ขาวได้เปรียบพวดเลยหลังจากนั้นก็อยู่ไม่รู้อีท่าไหนหน่อยหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เปรียบพวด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 แล้วอีท่าไหนไม่รู้จังหวะสุดท้ายอยู่ก็ขึ้นปุ๊บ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 ขึ้นไปแล้วหลังจากนั้นก็แพ้ คืออย่างเงี้ย ดูกราฟอย่างเงี้ยผมสำหรับกับนดเนี่ยนะครับก็ น่าปวดใจอะ่ะแล้วจริงๆถ้าดูในเนื้อหาในกระดานทุกคนก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ากระดานนี้ยังไงนดก็ชนะอยู่แล้วนะครับ นะแต่ก็ ไปดูกันว่าละจุดประเด็นที่พลิกของเกมอยู่ตรงไหนกันนะครับผม จุดแรกของกระดานเนี่ยครับผมที่ AI นะครับผมให้มันพวดพวดลงมาเลยนะครับผมคือตั้งแต่จุดนี้ นะจุดนี้เนี่ยนะครับผมหลังจากที่ ดำเดินตรงนี้แล้วเนี่ยนะ ขาวเดินตรงนี้ เดี๋ยวนะ อ๋อ AI แบบนี้นะครับผมดำเดินปั๊บ นะ AI บอกให้อาตาลิตรงนี้ นะฮะไออาตาลิตรงนี้นะฮะอาตาลิตรงนี้แล้วก็นะแต่ว่าอยู่ก็ไปเนี่ยก็ไป ทำอะไรเนี่ยแล้วก็ไปต่อลง โอ้นะครับผมนี่ก็เลยอันนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเป็นความ พอไปเบียดลงแล้วต่อลงก็เลยกลายเป็นว่าเป็นอะไรไงก็เลยกลายเป็นดำเองเนี่ยนะ อ่อนแอไปทั้งกระดาษเลยไอ้นี่สามไอ้นี่ก็อ่อนแอไอ้นี่ก็อ่อนแอแต่ขาวเนี่ยนี่ก็แข็งแรงนี่ก็แข็งแรงกลายเป็นขาวดีมากเลยสถานการณ์นะครับผมนี่เป็นจุดที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งหลังจากนั้นก็เป็นการสู้รบที่ค่อนข้างจะ หนักหน่วงมากสำหรับสีดำนะครับผมสำหรับโอลานเองนะฮะนี่ก็พยายามทำให้ตัวเองรอดไปก็ เกมก็ดำเนินไปนะผมก็ถือว่าขาวดีกว่ามาตลอดนะผมขาวดีมาตลอด อันนี้ก็ทำให้ตัวเองรอดไปรอด ปั๊บรอดปั๊บนะครับ ซึ่งจังหวะนี้มีขลุกขลิกหน้าประตูหน่อยหนึ่งอยู่กราฟก็เด้งขึ้นมานะครับผมจุดที่กราฟเด้งขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ก็คือเม็ดนี้ตึ้งขึ้นมานี่ อ๋อเม็ดนี้ขาวไปแอบมองนะทั้งนี้เม็ดนี้มันไม่ได้จำเป็นต้องไปแอบมองไหมนี่ AI ไม่คำนวณเลยซ้ำ นะจังหวะนี้คือกลุ่มนี้มันก็หนีรอดออกมาอยู่แล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องมาคาดหวังจะมานั่งกินใน3 2 3เม็ดนี้ คือเวลาเราจะเกิดจะคือเนี่ยพอไปแอบมองปุ๊บดำก็ไม่รับแล้วจะกิน3เม็ดก็กินนะแต่ว่าตอนนี้ประเด็นสำคัญอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ไอ้กลุ่มนี้4เม็ดนี้กับกลุ่มนี้ของขาวเพราะฉะนั้น AI ก็ให้เดินจากเม็ดอะไรแถบนี้มากกว่านะครับผม อันนี้พอไปแอบมองปั๊บเนี่ยดำก็เลยได้แบบ ได้โอกาสมาป้องกันแผลตัดได้ center อีกต่างหากนะครับเนี่ยแล้วทีนี้ดำก็เลยได้เดินจากด้านนี้ก่อนทั้งที่เมื่อกี้นี่ขาวต้องได้เดินจากด้านนี้ก่อนนะครับ อ๋อแล้วไปเดินเป็นนี้อีกแต่เป็นนี้ AI ว่าไง AI ก็20ก็พอๆกันนะ24 23% พอกันนะครับเรียกว่าไอ้เม็ดนี้ก็จะกดดันจะพยายามจะล้อมไอ้กลุ่มนี้ต่ออยู่ดีนะครับผม นะและขาวเองก็เดินเม็ดนี้นะนี่กราฟก็กลับขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ว่าขาวก็ยังดีกว่าอยู่ นะครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรสักเท่าไหร่นะก็สู้รบกันไปสู้รบกันไปนะครับก็ไม่มีอะไรนะฮะบริเวณนี้ขาวดำเองไม่สามารถที่จะทิ้งกลุ่มนี้ได้นะแต่ทิ้งกลุ่มด้านล่างได้ นะกลุ่มด้านล่างเป็นกลุ่มเขาเรียกเม็ดตัดอย่าให้ตายแต่เม็ดที่เวลามันต้องตายต้องเลือกเม็ดที่กลุ่มที่ตายที่ไม่สำคัญกับเกมกลุ่มนี้ตายไม่ได้นะกลุ่มนี้ตายนี่ทั้งหมดของสีขาวจะเข้า จะเชื่อมกับหากันหมดเลยแต่ถ้าเกิดสองเม็ดนี้ตายเนี่ยมันก็แค่ไอ้กลุ่มนี้กับแค่กลุ่มนี้เชื่อมเข้าหากันนะครับผมเนี่ยเขาตัดปั๊บแล้วก็ให้กินไป ไม่มีอัตลิล่ะ อ๋ออัตลิไม่งั้นเดี๋ยวเป็นนี้ตัดนะอันนี้ตัดได้นะเพราะงั้นไม่ได้สร้างปักเสือปุ๊บแล้วนี่ก็จับกิน นะครับเนี่ย นะซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินต่อไปนะก็แบบคือถึงตอนนี้ทุกคนในกระดานแม้แต่กอล์ฟเองนะครับผมลองกัปตันทีมนะฮะรองหัวหน้าทีมก็นั่งอยู่นะครับแล้วก็กอล์ฟเข้าใจว่ากระดานนี้กอล์ฟก็คอมเมนต์เกมด้วยมั้ง กอล์ฟน่าจะคอมเมนต์เกมด้วยคอมเมนต์สดนะครับผมกับออฟมานะครับผม ก็โอ้สบายละกระดานนี้สบายละทีมผมน่าจะเอาชนะได้ละนดน่าจะเก็บได้ละ แล้วก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับก็คือดำก็ขาวก็ดีมาตลอดอะดูกราฟแบบ ไม่ต้องดูกราฟพวกเราก็รู้กันอยู่ดูกันระดับเนี้ยนะดูเดี๋ยวโอ้ยขาวมันจะไปแพ้ได้ยังไงนะครับผม ที่ขาวจะไปแพ้ได้ยังไงเพราะอะไรครับเพราะว่าที่เราพูดกันอย่างนี้เพราะว่านะขนาดถึงขั้นเนี้ย คือดำมันจะไปมีที่อยู่ตรงไหนดำไม่มีที่อยู่เลยอะ ไอ้นี่อยู่หน่อยนึงไอ้นี่อยู่นิดนึงไอ้นี่อยู่นิดนึงใน3กลุ่ม3นิดอยู่ข้างล่างแล้วไอ้กลุ่มนี้ก็กลายเป็นกลุ่มอ่อนแออีกหนึ่งกลุ่มกลางกระดานไอ้นี่ก็กลุ่มอีกอ่อนแอหนึ่งกลุ่มโอเคแม้ว่าจะเชื่อมกลับมาแล้วก็ตามนะครับผมอ่ะ ขาวเองอ่ะสิ่งเดียวที่น่ากลัวคือไอ้กลุ่มนี้กลุ่มเดียวเองที่ยังไม่รอดชัดๆแต่ก็มีหนึ่งห้องชัดๆแล้วว่าไอ้กลุ่มนี้ตายก็มีหนึ่งห้องชัดๆแล้วเพราะงั้น คือนะแล้วไอ้นี่กลุ่มนี้ก็อ่อนแออยู่ไอ้นี่ก็มีแผลตัดเต็มไปหมดพื้นที่ดำก็ไม่เยอะนะฮะขาวเองพื้นที่กลุ่มกิน4เม็ดนี้ไปเนี่ยนะครับนี่ คือพื้นที่ก้อนนี้ก้อนเดียวเนี่ยนะก็เท่ากับดำข้างล่าง3ก้อนแล้วเนี่ยและเองยังไม่นับก้อนนี้นะยังไม่นับ ด้านบนนะฮะแล้วก็ไม่นับว่าความอ่อนแอโอ้ครับยังไงคือขาวมันก็ดีอ่ะนะแล้วก็ดำเนินต่อไปก็สู้กันไปนะก็ไม่ได้มีอะไรนะเนี่ยขาวก็ดีมาตลอด นะก็เนี่ยก็ดีมาตลอด นะในนี้ขาวก็ทำให้ตัวเองรอดเนี่ยก็ดีทั้งนั้น นะ นี่ก็ตัดสู้ก็ดีนี่ขาวดีมาตลอดนะครับดีมาตลอด นะยังไงก็ดีนะนั่นดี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 มาตลอดจนกระทั่ง จุดไคลแม็กซ์ของเกมอยู่ตรงนี้ครับ พอขาวเนี่ยนะฮะไปไอพอดำไปอัตลิปั๊บเนี่ยขาวก็อัตลิกลับก็โอเคอะดำก็จับกินปั๊บเนี่ยก็โอเคอะครับผม แต่ทำไม ตอนเนี้ยฮะ ตอนเนี้ย ทำไมไม่รับแบบ96คือเม็ดเนี่ยไม่รับไอ้เม็ดนี้หรือเม็ดนี้ไป รับไปเนี่ยกระดานนี้ก็แบบก็คือเม็ดนี้ในเกมจริงเดินเม็ดนี้นะผม 94.9 ก็จริงนะครับผมซึ่งก็เปอร์เซ็นต์ก็ยังสูงกว่าอยู่ดีแต่ ถ้านับความซับซ้อนเนี่ยนะผมคือเวลาคนเรามันชนะแล้วเกมชนะแล้วเนี่ยไม่ต้องทำให้เกมมันซับซ้อนสินะ ความซับซ้อนของเกมมัน 94.8 โอ้โหซับซ้อนอีกบานเลยครับผมความซับซ้อนเกิดขึ้นจากอะไรจากการเดี๋ยวมันจะมีการเล่นโคะตรงนี้เกิดขึ้นซึ่งเดี๋ยวมันก็จะเกิดโคะกันเกิดขึ้นจริงอ่ะ เดินเม็ดนี้มันก็ไม่มีความซับซ้อนอะไรหรือถ้าเกิดจะซับซ้อนน้อยสุด 95.6 นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรกับขาวอีกเลย กระดานนี้ก็เป็นกระดานที่ชนะแบบใสๆไม่ต้องคิดมากแล้วก็เดินให้ตัวเองรอดไปมันก็จบละ นะไม่ได้มีอะไรจะต้องมานั่งห่วงกังวลหรือไงหรือเขาห่วงกลุ่มนี้จะตายละถ้าไม่กินกลุ่มนี้กลุ่มนี้จะตายละ ตายไหมก็ไม่น่าตายไหม ผมมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะขาวแต่ก็ยากอะที่ขาวกลุ่มนี้มันมีปัญหายากเพราะดำเองก็คือถ้าดำกลุ่มนี้ไม่รอดแล้วก็ดำกลุ่มนี้ไม่รอดยังไงซะขาวก็ไม่มีทางตายหรอกกลุ่มนี้นะแต่ว่าจังหวะนี้เองนะผมน่าเสียดายสำหรับขาวนิดนึง ความซับซ้อนมันเกิดขึ้นบริเวณนี้ครับผมโดยการที่ขาวก็เดินแบบนี้ก็ตั้งใจว่าจะล้อมโจมตีกลุ่มนี้แล้วก็โจมตีไอ้กลุ่มนี้ไปด้วยนะครับผมแน่นอนสำหรับสีขาวไอ้สำหรับสีดำคือไม่มีอะไรต้องเสียแพ้ก็แพ้อยู่แล้ว ก็เปิดโคซะเลย เวลาเปิดโคเนี่ยนะครับผม จังหวะเปิดโคเนี่ยจะเกิดความซับซ้อนมากที่สุดของเกมหลายๆครั้งในฐานะที่ผมเป็นกรรมการตัดสินกระดานหลายๆกระดานเนี่ย โดยเฉพาะมันมีกฎกติกาว่าประมาณถ้าเกิดใครถ่วงเวลาเนี่ยครับผมใครถ่วงเวลาเนี่ย อีกฝั่งสามารถเรียกกรรมการมาแล้วก็ตัดสินได้เลยว่าให้แพ้สมมติเกมแพ้อยู่แล้ว นะผมเกมแพ้อยู่แล้วแล้วก็แบบตั้งใจเดินถ่วงเวลาเพื่อเอาชนะเวลาเนี่ย กฎสมัยใหม่ตอนนี้ในเมืองไทยเริ่มมีนะว่าคุณเรียกกรรมการได้เลยกรรมการจะมาตัดสินให้เลยว่าจะแพ้หรือชนะอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ในฐานะที่เป็นกรรมการเนี่ย ถ้ากระดานนั้นยังเกิดโคะกันอยู่นะครับผมตัดสินไม่ได้นะ เพราะโคะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยเกิดโคะขึ้นเนี่ยนะผมเนี่ยพออัตตาลีปั๊บเนี่ยโอ้โหโคะนี้ มันใหญ่แบบใหญ่มโหฬารมากอะโคะนี้มันใหญ่แบบยังไงครับกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มตายสำหรับดำ นะฮะ สำหรับดำความเสียหายที่รุนแรงสุดคือกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มตายซึ่งผลคือก็คือแพ้อยู่ดีแต่ถามว่าสำหรับแบบขาวความเสียหายคืออะไรครับ ไอ้นี่ก็ตายอ่ะไอ้นี่ก็ตายทั้งหมดนี่ตายกลับกลายเป็นตอนแรกไม่มีพื้นที่สีดำกลายเป็นพื้นที่ดำขึ้นมามหาศาลมากเลยคือโค้ดนี้เรียกว่าเป็นความที่แบบ คือมันขาวไม่ควรเสี่ยงอ่ะกับแบบเนี้ยแม้ว่าตอนนี้ percentage จะชนะก็ตามแต่ถ้าเราไม่ดู percentage เนี่ยไม่ควรเสี่ยง นะก็กินโค้กกันละอ่ะแน่นอนโค้กเพียบนะผมโค้กเนี่ยเพียบ นะเนี่ยนะกลับมาเนี่ย70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วไอ้บอกไงนะพอกิน เนี่ยดูนะแบบคือกราฟมันค่อยๆแบบเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงขึ้น รับใช่ไหม กินปั๊บเนี่ยดูนะ อ่ะอ๋อเขาโอ้แล้ว โอ้จังหวะนี้ยืดออกใช่ไหมยืดออกเป็นวิธีดีนะจังหวะนี้ดีมากเลย นะ 83% แต่เนี่ยนะเริ่มเหวี่ยงขึ้นนะฮะนี่ไปต่อออกปั๊บก็กินปั๊บเนี่ยอันนี้แอบอาตอรี่อีกก็ต้องกินอีก มันไม่มีโคะคือถ้าตัวเองก็ไม่มีโคะนึกออกไหมแต่ขาวเองก็ไม่มีโคะแล้วจะไปเปิดโคะทำไมโคะเขาใหญ่ๆทั้ง 3-4 ที เนี่ยแล้วดูกราฟก็เลยค่อยๆค่อยๆไต่กลับมาทีละเม็ดทีละเม็ดดูนี่ก็ ซ้ำอีกทีหนึ่งกะกินกลุ่มนี้แต่กินกลุ่มนี้เนี่ยนะแล้วปล่อยให้ดำกินตุ้มเข้าไปเนี่ยนะครับผมโอ้โหตอนนี้กลายเป็นว่าเกมเนี่ยเหมือนเริ่มต้นใหม่อ่ะเหมือนเกมนี้แบบก่อนหน้านี้ที่ขาวดีมาตลอดการกระดานนี้กลายเป็นเหมือน ไม่ได้สู้รบอะไรกันมาก่อนอ่ะเหมือนเกมเริ่มกลับมาเริ่มต้นใหม่อ่ะ แล้วดูดำเองกับไอ้ขาวเองตอนนี้ก็เลยต้องมานั่งห่วงว่าไอ้กลุ่มนี้ก็จะตายคือมันแตกเป็นเสี่ยงๆสำหรับสีขาวอ่ะและขาวสิ่งที่ได้กลับมาคือได้เม็ดนี้แล้วก็กินไอ้กลุ่มนี้หน่อยเดียวแต่แบบโอ้โหนี่แตกเป็นเสี่ยงๆมุมนี้ก็ใหญ่นะฮะเพราะจังหวะนี้เองเนี่ยก็ ขาวเองก็พยายามจะทำให้รอดนะครับผมก็พยายามทำให้กลุ่มนี้รอด แต่การที่พยายามทำให้กลุ่มนี้รอดไอ้กลุ่มนี้ก็ตายแล้วเดี๋ยวเสียเซนเต้สุดท้ายกลุ่มนี้ก็ตายลองดูแล้วกันนะครับเนี่ยนะก็รอดนะก็ทิ้งกลุ่มนี้ก็จริงเนี่ยแต่กราฟค่อยๆลดควบเลย นะเนี่ยกินได้ก็กินไป นะ กินไปนะก็ตะลินะเนี่ยแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่ง เนี่ยกลายเป็นตอนนี้ดำเริ่มดีละจากตอนแรกไม่ควรมีบ้านไม่ควรมีช่องอะไรสุดท้ายกลายเป็นมีบ้านเฉยเลย นะอยู่กลายเป็นไอ้3 4เมตรนี้ไม่ควรตายก็ตายไอ้มุมนี้ไม่ควรเป็นของดำก็เป็นของดำนะครับผมจากการที่เมื่อกี้โคะเมื่อกี้เนี่ยเล่นกันออกมาลุ่มเนี่ยแล้วก็เนี่ยหลังจากนั้นก็ ไป end game อะไรอีกหน่อยนะครับก็พลิกเกมไม่ได้อีกเลยไม่มีจุดพลิกเกมอีกเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็ แพ้ไปเลยนะครับผมก็ คือน่าเสียดายแทนนดอะ จังหวะแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบประมาณถ้าเป็นคนจีนหรือเป็นคือถ้าเป็นคนต่างชาตินะบอกได้เลยนะ คือเขาไม่ซ่าเลยครับผมประเมินสถานการณ์ปั๊บเขาไม่ซ่าเลยยังไงซะก็ต้องเดินจากเป็นนี้อยู่แล้วอะนะแต่แบบพอเกิดโคปั๊บหลังจากนั้นก็ แล้วคือประเด็นคือขาวเขาไม่มีโคะด้วยไง ขาวไม่มีโคะใหญ่ในกระดานเลยแต่ดำเนี่ยมี1 2 3โอ้โห3 4ทีแถวเนี้ยมันเป็นโคะใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะ หรือแม้แต่เม็ดนี้ก็ยังใหญ่เลยแต่เม็ดนี้ใหญ่กว่าตรงเล็กกว่าตรงนี้ใช่ไหม ไม่ควรนะไม่ควรนะไม่ควรนะหลังจากนั้นก็ จังหวะนี้เดี๋ยวดูจุดสุดท้ายแล้วกันนะ AI เราจะที่จบโค้ดแล้ว AI บอกให้เดินยังไงกันต่อนะครับกินปั๊บ ดูเม็ดนี้ AI อ๋อ AI บอกให้ทิ้ง4เม็ดนี้นะครับ ให้ทิมออกขาวก็ยังดีนะทิมออกแล้วทำตัวเองรอดนะ เพราะว่ากลุ่มนี้จะรอดเนี่ยมันยังอัตลิตรงนี้แล้วกินเข้าไปมันยังคือมัน ไม่ได้ตายง่ายๆสักเท่าไหร่แล้วกันนะกลุ่มนี้ไม่ได้ตายง่ายๆสักเท่าไหร่ กินทะลุตรงนี้เซนเต้ได้นะเพราะงั้น AI จังหวะนี้ก็ ตรงนี้เล็กกว่า4เม็ดนี้นะครับผมเขาควรรอดตรงนี้มากกว่านะก็ น่าเสียดายแทนนดที่ เกมเนี่ยดีมาตลอดนะนำมาตลอดนะดำดินมาตลอดจนสุดท้ายเนี่ยดูนะแบบกี่เม็ดเองเนี่ยประมาณ เนี่ยแถบเนี่ยฟืดฟืดขึ้นมาแล้วก็แพ้ไปนะครับ น่าเสียดาย นะครับก็ จบกระดานที่กระดานนี้กระดานที่ไหนกระดานที่7แล้วนะครับผม ก็เรียกว่า ศึกกระดานที่7จบมานะครับผมก็ทางในรอบนี้เองเนี่ยทางนดเองก็แพ้ไปนะครับผมซึ่งการที่นดแพ้ไปก็นั่นหมายความว่าทางทีม Meo เองก็แพ้ไปแล้ว5คนนะครับผม จะเหลือ4คนสุดท้ายของทีม Meo นะครับแต่สำหรับกับฝั่งทีม Smartheart เนี่ยเพิ่งแพ้ไปเท่าไหร่เอง3คนเอง นะครับ3คนหรือ2คนผมนับผิดไปเนี่ย 2 คนเองเหรอใช่ปะเนี่ยนะฮะก็เอาเป็นว่าทีม Smartheart ยังเหลือคนอีกเพียบนะครับผมแต่ Meo นี่เรียกว่าเป็น4เสาสุดท้ายแล้วหลังจากนี้จะได้เห็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากแล้วนะผมที่ Meo จะจัดเต็มจัดเอ็มจัดใครจัดกอล์ฟกับมนคุณนู่นนั่นนี่มานะครับผมซึ่งทุกคนจับตามากคือเอ็มนะครับผมเอ็มนี่ลงเมื่อไหร่นี่ใครคว่ำเอ็มลงไปได้นี่เรียกว่าโอ้โหทุกคนจะ โอ้โหใช้ได้เลยนะเพราะเอ็มนี่ดุเดือดมากนะครับผมไม่แน่ใจสุดท้ายต้องถึงมือกัปตันทีมหรือเปล่านะครับผมเอ็มเองหลังๆมาก็เจอกับทาง เอ็มเองหลังๆมาเจอกับการก็สู้การไม่ได้เหมือนกันนะผมก็ไม่แน่ใจสุดท้ายอาจจะกลายเป็นว่า2หัวหน้าใหญ่สู้กันก็ได้นะแต่ตอนนี้ยัง ทาง Smartheart ซึ่งแม็กเองแม็กฮกดังเองก็เป็นหัวหน้าทีมก็ยังสบายๆอยู่นะผมยังสบายๆอยู่ ก็ติดตามกันในรอบที่8กันในตอนต่อไปครับตอนนี้สวัสดีครับ